สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวสกุชชี่กันนะคะที่สต็อกโนในสต็อกของเรานะคะ โอเค มา ก็จะมารีวิวเป็น เดี๋ยว ก็จะเป็นอันนี้นะคะบันไดโซเนาะชิ้นละ35 บาทนะคะ งานขึ้นห้างนะคะ ราคาเต็มมัน60 บาทเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นหน้านี้ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะ ใครที่เก็บงานบันไดโซแนะนำให้มาเอาไปเลยนะคะ นี่นะคะชิ้นละ35 บาทนะคะ แล้วก็นี่อีกชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกนี้ก็งานขึ้นห้างเหมือนกันนะ ชิ้นละ60 บาทนะคะ แต่แม่ค้าขาย35 บาทนะคะ นี่ก็35 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็35 บาทเหมือนกันค่ะ งานขึ้นห้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานวิซีนะคะ อันนี้ไม่มีแพ็กเกจนะคะ มีตำหนินะคะ ชิ้นละ20 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปาเข่งนะคะ แบบนี้จะมี3ลูกนะคะ ซาลาเปาเข่งเนาะ อันนี้50นะคะ แล้วก็ซาลาเปาเข่งแบบลูกใหญ่ลูกเดียวนะคะ ก็50 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็บันน็อปนะคะ บันน็อปมีตำหนิเป็นของปล่อยนะคะ ให้15 บาทค่ะ ก็แล้วก็จะมีเป็นของไอบูมนะคะ ของไอบูมตำหนิก็จะแตกทั่วตัวเลยนะคะ อันนี้ให้50ค่ะ แล้วก็มี2ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งเนาะ ตำหนิเหมือนกันเลยนะคะ50 บาทเหมือนกันค่ะ โอเคนะคะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นแพนด้านะคะ แพนด้าตำหนินิดเดียวนะคะ ตัวนี้25 บาทนะคะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นหมาของชวานะคะ หมาชวาให้20นะคะ น้องเป็นของปล่อยมีตำหนินะคะ ขอคนไหมสี่ตำหนินะจ๊ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นอันนี้ของไม่แท้นะคะ ตัวนี้15 บาทนะคะ
อย่างน้อยก็จริงที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้
อย่างข้าวโพดอันนี้ให้3 บาทไปเลยนะคะ น้องมีตำหนิเป็นงานปล่อยเนาะ อันนี้ก็3 บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไล่พวก3 บาทให้ดูนะ นี่ก็3 บาทเหมือนกันนะ มาเอาไปได้นะคะ
หาก
แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นบันของพี่โฟ30 บาทค่ะ
นี่เป็นครั้งเดียวที่เรา
แล้วก็จะเป็นบันมอนเตอร์นะคะ30 บาทเหมือนกันค่ะ
จะให้เขา
แล้วก็จะมีคาบิตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ให้20นะคะ มาเอฟไปกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานเซเว่นนะคะ เดี๋ยว
ทางมา
อีกชิ้นหนึ่งไปไหน เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันเนาะ แล้วก็ม้ายูนิคอร์นตัวนี้ให้5 บาทนะคะ
หุ่นยนต์
แล้วก็จะมีเป็นของนี่
พวกนั้น
เป็นมินิที่แบบมีตำหนินะคะ ให้3 บาทเหมือนกันนะ ชิ้นละ3 บาทนะคะ นี่ก็3 บาทนะคะ
แค่ไหน
แล้วก็จะมีเป็นไดโนเสาร์นะคะ งานขึ้นห้างเป็นของโมชินะคะ
ปรารถนา
ราคา
เธอจึงออกเดินทางเพื่อตามฟ้าความจริง
ติดป้ายก็คือ 99บาทแม่ค้าให้ 35 บาทไปเลยนะคะ
และที่ไร้ค่าที่สุด
ดูแพ็กเกจเลิศหรูมากๆเลยนะคะ
ไม่มีใครสามารถชนะและเธอตัว นี้
แล้วก็จะมีเป็นบันตัวนี้นะคะให้ 15 บาทนะ
เธอ ตัวรักที่สอง
บันอิโมจินะคะ เป็นไซส์ medium เนาะ มีตำหนิจากโรงงานก็คือแบบสภาพบุบแบนมาแบบนั้นนะคะ
ฟ้าคือปกป้องของมนุษย์
แล้วก็วิซีอีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็
การขอในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงเป็นการสวรรค์ที่ใหญ่ของมนุษย์
ให้ 20 บาทเหมือนกันค่ะ ส่วนโดนัทตัวนี้นะคะ หอมมากๆเลยนะคะเนื้อนิ่ม
สามารถเดินตามความฝัน
slow นะคะ มีตำหนิแคกๆนิดหน่อยเนาะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีหุ่นยนต์ตัวใดเคยทำมาก่อน
ขอคนไม่ซีนะคะตัวนี้ให้ 25บาทค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้ไม่แท้เหมือนกันให้3 บาทนะคะ แล้วก็ไอตัวนี้นะคะให้ 25 บาทนะคะสโนวี่เนาะ
ทิ้งเป็นแบบนั้น
แล้วก็ของคาเฟ่ดีเอ็นเนาะจะมีตำหนิแคกๆตรงแถวๆ
เธอเป็นคนแรก
ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ให้ 35 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ เป็นกระรอกนะคะตำหนิก็ประมาณนี้ให้ 20 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นนี่ใหญ่มากๆเลยนะ ตัวนี้ให้ 30 บาทเหมือนกันค่ะ มีตำหนินะแคกๆนะคะ ขอคนไม่ซีนะคะ
เธออยากพบพ่อแม่ที่แท้จริงของเธอไหม
ตัวนี้น้องมีตำหนินะคะเป็นปังปอนเนาะ ปังปอนตัวนี้ให้ 15 บาทนะคะ
พวกเราคือ
โอเคเนาะ
อยากคุย
แล้วก็จะมีเป็นบ้านนะคะ บ้านให้ 20 บาทไปเลยเนาะ
ที่นี่
ตำหนิน้องก็จะโหดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่เลมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ให้ 20 บาทค่ะ
อยากฟังเรื่องราวการผจญภัยของเธอ
แล้วก็ต่อมาตัวนี้นะคะ ให้ชิ้นละ 5 บาทนะ น้องไม่มีตำหนินะคะ ส่วนงานเซเว่นนะคะ มีตำหนิเนาะ
บอกเธอว่าเรามีอะไรให้เธอ
เพราะว่าไม่มีแพ็กเกจมานะคะ ตัวนี้ให้ 3 ชิ้น 20 นะคะ ใครเอาก็เอฟกันไปได้เลยนะคะ แล้วก็มินิตัวนี้ให้ 5 บาทนะคะ น้องไม่มีตำหนินะคะ ส่วนตัวนี้เป็นของยูนิคอร์นเนาะนี่เห็นไหมเป็นขาวยูนิคอร์นมีตำหนินะ ตัวนี้ให้ 10 บาทไปเลยค่ะ แล้วก็สับปะรดเอาไป 3 บาทนะคะ มินิมีตำหนิเนาะ ตัวนี้เป็นไอติมนะคะ ไอติมให้ 10 บาทก็ได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นของเรื่อยๆนะคะ น้องมีความแบนนะคะ ไม่มีแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้ให้ 25 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นนกของคิบุเนาะ ตัวนี้นะคะ ใครเอาไหมคะให้ 15 บาทนะคะ ขอคนไม่ซีเนาะ แล้วก็จะมีเป็นของซาคิเอแลนเนาะ นี่นะคะ น้องก็จะมีตำหนิโหดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาให้ 10 บาทไปเลยนะคะ ขอคนไม่ซีเนาะ แล้วก็คิตตี้ตัวนี้นะคะ น้องมีตำหนิแบบนี้เลยนะ คอจะขาดแล้วนะทุกคน ตัวนี้ให้ 15 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็น่องไก่ตัวนี้นะคะ ให้ 10 บาทนะคะ น้องมีตำหนินะคะ แล้วก็จะเป็นอมยิ้มนะคะ อมยิ้มไม่มีตำหนินะคะ ให้ 15 บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นเวฟเฟอร์ตัวนี้นะคะ เวฟเฟอร์ตัวนี้ก็มีความดำๆนะคะ ให้ 5 บาทเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นไอตัวนี้นะคะ เป็นกระรอกตัวนี้นะคะ น้องไม่มีตำหนินะคะ ตัวนี้ให้ 40 นะคะ แล้วก็ส่วนไอตัวที่มันมีตำหนิตัวนี้นะคะ ก็คือหน้าน้องจะประมาณนี้ ให้ดูหน้าน้องแป๊บนึงนะ นี่หน้าน้องก็จะประมาณนี้นะคะ มีรอยแคกๆตรงหน้าตัวนี้ให้30ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นเค้กแบบนี้ ตัวนี้เป็นของไม่แท้นะคะ ให้25 บาทค่ะ มือหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นไอติมนะ ไอติมของแท้นะคะ15 บาทค่ะ มีตำหนิเนาะ อันนี้ไม่มีตำหนินะคะ ให้35ค่ะ อันนี้ให้5 บาทไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ยูนิคอร์นมีตำหนินิดนึงนะคะ ตัวนี้ให้25 บาทเหมือนกันค่ะ แตงโมน้องมีตำหนินิดนึงตัวนี้ให้30นะคะ แล้วก็จะเป็นขนมแบบนี้ นี่ พวกขนมแบบนี้ให้ชิ้นละ10 บาทไปเลยนะคะ แล้วก็อาชิ้นนี้ให้15 บาทค่ะ อันนี้ให้3 บาทนะคะ อันนี้ให้20นะคะ เอยอันนี้ให้25 บาท ส่วนไอชิ้นนี้ให้20นะคะ เพราะน้องมีตำหนิเนาะ แล้วก็ปังแผ่นนะคะ ตัวนี้ให้20 บาทไปเหมือนกันนะคะ มีตำหนิก็คือดำๆแล้วก็แคกๆเนาะ แต่แลแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ให้10 บาทไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นตัวนี้ เป็นขนมปังตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาให้25 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้มี2ชิ้นนะ อันนี้ให้35 บาทเหมือนกันค่ะ ใครที่ดูแล้วอยาก F ชิ้นไหนก็แคปรูปแล้วมาสั่งกันได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่มาดูไลฟ์เราเนาะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย